และนี่คือวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ปลาส้ม หมู่ที่ เก้า บ้านโนนตาล ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนางรจนาทิพโยธา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้า บ้านโนนตาล เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ค่ะกลุ่มปลาส้มนะคะหรือว่ากลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของหมู่บ้านโนนตาลสินค้าของเฮาก็มีหลายชนิดนะคะมีปลาตะเพียนนะคะปลาจีนนะคะปลาตองแล้วก็หม่ำไข่ปลา
มีผลิตภัณฑ์หลายรูปแบบ ทั้งปลาส้มปลาจีน ปลาส้มปลาตะเพียน ทั้งชนิดแบบเป็นตัว และแบบเป็นชิ้น ปลาส้มปลากาย มีทั้งแบบชนิดแพ็คถุง และแบบถุงซีลสุญญากาศ ไข่ปลาส้ม แบบชนิดกระปุกเล็ก กระปุกใหญ่ และแบบถุง และผลิตภัณฑ์ใหม่ ปลาแดดเดียว การสาธิตวิธีการทำปลาส้ม แบบชนิดเป็นตัว และแบบชนิดเป็นชิ้น คัดเลือกตัวปลา ไซส์ขนาด สาม ตัวโล และ สอง ตัวโล จัดทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครั้งละ สามร้อย กิโลกรัม
ขั้นตอนแรกในการเฮ็ดปลาส้มนะคะ พอได้ปลามาแล้วเฮากลับมาล้างทำความสะอาด ขอดเกล็ดออกแล้วก็บั้ง
พวก
ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำนะคะหมักเกลือไว้คืนหนึ่งพอตื่นขึ้นยามมื้อเช้า เฮากลับมาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปพึ่ง พึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ นะคะพอพึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วสิได้แบบนี้จ้ะปลาหาโล กะ ข้าวสวยโลหนึ่ง กระเทียมโลหนึ่ง เกลือขีดครึ่ง น้ำตาลครึ่งขีดชูรสครึ่งขีดผสมทุกอย่าง กะคลุกปลาบัดที่นี่ เอาส่วนผสมทุกอย่างคลุกเข้ากับปลานะคะ มันเข้ากันดี คลุกได้แล้ว เออ ตกแต่งตัวปลาให้มันน่ากินเนาะ คันคันคันบ่ มีการนั่น ยัดพุงปลามันจะแฟบมันจะบ่ตัวมันจะบ่อ้วนมันบ่น่ากิน นะคะ
อันนี้มันสิง่ายกว่ากันมันคลุกเข้าเข้าง่ายกว่าปลาตัวนั้นมันบ่ได้ยัดท้องยัดหยังแหม คลุกจั่งซี้น่ะ
นำปลาที่คลุกเคล้าเครื่องแล้วแพ็คใส่ในถุงขนาดใหญ่เรียงเป็นชั้นอัดลงในถังขนาดใหญ่แล้วพับปากถุงลง ใช้ถุงวางทับด้านบนก่อนจะนำถุงบรรจุน้ำมาวางทับด้านบนเพื่อไล่อากาศหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนหลังจากนั้นนำปลาส้มที่หมักมาแพ็คในบรรจุภัณฑ์ในแพ็กเกจต่างๆการแพ็คแบบถุงซีลสุญญากาศเพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บและรักษาคุณภาพของปลาส้มให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นวิธีการทำปลาส้มปลากรายเนื้อปลากรายสิบกิโลกรัมต่อเกลือสองขีดข้าวสวยหนึ่งกิโลกรัมกระเทียมหนึ่งกิโลกรัมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจนเนื้อปลาเหนียวไม่ติดมือเอาใบเตยรองในถาดจากนั้นนำเนื้อปลากายที่คลุกเคล้ามาเทลงในถาดเกลี่ยให้สวยงามและนำใบเตยมาปิดทับด้านบนเพื่อดับกลิ่นคาวนำถาดใส่ในถุงปิดให้สนิททิ้งไว้หนึ่งคืนจากนั้นนำมาตัดเป็นชิ้นบรรจุใส่ถุงพร้อมจำหน่าย
ขั้นตอนที่แรกเด้อค่ะเฮ็ดหม่ำไข่ปลาหม่ำไข่ปลาสิบกิโลใส่เกลือสามขีดใส่กระเทียมโลหนึ่งข้าวโลหนึ่งแล้วก็มาคลุกเข้าใส่กันมาคลุกเข้าใส่กันคั้นจนว่าได้ได้พุ่นล่ะคั้น แล้วมือนวดให้มันได้ได้ แล้วก็ เครื่องปรุงก็พอพอพอดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเพราะว่าเฮ็ดอยู่ประจำ
โดยมีโครงการการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยยุทธศาสตร์ บี ซี จี ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยอาจารย์พิมพร ภูครองเพชร มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นผู้นำองค์ความรู้และช่วยพัฒนากลุ่ม ภายใต้โครงการการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี หรือโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล U2T for BCG โดยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม อว ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ช่วยเหลือชุมชนให้มีการเติบโต และรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างยั่งยืน
กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบ้านโนนตาลนะคะสนใจติดต่อเบอร์
รูป เศษ บ้านโนนตาล สนใจ
ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง แปด สี่ นะคะ
เย้
เย้